สวัสดีตอนดึกค่ะคุณผู้ชม ตอนดึกๆของวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้เป็นวันอังคารนะคะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ชมเป็นลาวพัฒนาของวันพุธค่ะ ขณะนี้ก็เวลาห้าทุ่มกว่าค่ะคุณผู้ชมห้าทุ่มนิดๆเนาะจินตนาว่างจากงานค่ะมื้อนี้ยืดผมลูกค้าแล้วก็มีลูกค้ามาตัดผมนะคะ แล้วก็มามีลูกค้าสระไดรีดค่ะ แล้วก็แต่งหน้าเกล้าผมนะคะนายกเพิ่นมา นายกเทศมนตรีเทศบาลเอ้ยเทศมนตรี ของจังหวัดค่ะคุณผู้ชม เพิ่นพากันมาเสริมสวยนะคะ จินตนาก็เลยบ่ว่างลงแนวทางตอนกลางวันค่ะคุณผู้ชมเอาเอาตอนกลางคืนนี่แหละค่ะดึกๆนี่แหละค่ะเงียบสงัดดีเนาะค่ะเนาะบ่มีผู้ใดมากวนบ่มีคนมาเคาะประตูนะคะ จินตนาก็เลยอ่าทำงานตอนค่ำตอนดึกค่ะคุณผู้ชมก่อนจะนอนเนาะค่ะค่ำคืนนี้ค่ะขอลงแนวทางนะคะลาวพัฒนาแต่ว่าสิเข้าสิหลุดบ่รู้ค่ะคุณผู้ชมกะมีหน้าที่ลงเพิ่นให้มากะแบ่งปันมากะลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะของพ่อเซียนเพลงท่านไปธุระค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ให้แนวทางมาเด้อค่ะของเซียนหนองหานก็ไม่ได้ให้มาแต่ว่าของอาจารย์ต้อยให้มาค่ะคุณผู้ชมแต่บอกว่าถ้าแนวทางไม่เข้าก็จะหยุดให้ไปก่อนนะคะแนวทางของเพิ่นบอกเขาสองงวดสามงวดแล้วค่ะคุณผู้ชมสองงวดนะคะอ่าจอบจอบเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะบ่มีไผรู้ดอกว่ามันสิเข้าหรือสิหลุดนั่นนะคะแต่ก็อ่าคนที่เป็นคนทำแนวทางออกมาเนาะค่ะบวกลบคูณหารแล้วอ่ามันเคยเข้าคุณผู้ชมก็ติดตามพ่อตามเบิงเพิ่นที่แนวทางหลุดเพิ่นก็บ่บ่อยากให้คุณผู้ชมผิดหวังค่ะเพิ่นก็เลยขอพักเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องอ่าความคิดส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นอยากพักเพราะว่าเพิ่นอยาก เอฟ ซี ผิดหวังเพิ่นเป็นห่วงนะคะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับความเป็นห่วงเป็นใยนะคะจากเซียนแนวทางค่ะรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาแต่ว่าเซียนรัฐบาลไทยเพิ่นเฮ็ดคือเก่าค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครหยุดนะคะเดี๋ยวจินตนาก็จะลงต่อให้ค่ะหอดไก่มือมาจะได้บ่ต้องไปกองอ้อยเนาะอยู่หมองเดียวเนาะค่ะคุณผู้ชมพยายามเต็มที่จะพยายามลงไปเรื่อยๆลงทุกวันนะคะวันละนิดละหน่อยนะคะเป็นแนวทางค่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เข้ามาใหม่แล้วก็คนเก่าเนาะค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่ยังเหนียวแน่นกับจินตนาเนาะค่ะบางมือเห็น คุณผู้ชมออกจากการติดตามค่ะกะลดลงนะคะไม่เป็นไรค่ะก็สิทธิ์ของท่านนะคะที่ไม่อยากดูนะคะเข้ามาดูแล้วทีนี้เนี่ย มีงวดหนึ่งผิดหวังงวดหนึ่ง สมหวังจังสินะคะคุณผู้ชมเพิ่นก็บ่อยากเข้ามาเบิ่งอีกเนาะจินตนาก็เข้าใจความจำเป็นของเพิ่นอยู่ค่ะความ ความพึงพอใจเนาะค่ะขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งค่ะกับเข้ามาเบิ่งอีกไหมก็ได้ค่ะคุณผู้ชมไม่กดติดตามก็เข้ามาดูได้นะคะแนวทาง แต่ถ้าแนวทางหลุดก็ขอโทษขออภัยค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมหนุ่มภูพาน แอดจินแล้วก็ปู่โคราชนะคะ รวมกันค่ะคุณผู้ชมมีเด่นเดินดีไปด้วยนะคะติดตามเบิ่งค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะคุณผู้ชมงวดวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันพุธค่ะ ลาวพัฒนาค่ะของปู่โคราชวันที่ห้า มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาวันพุธนะคะปู่โคราชให้วิ่งศูนย์และหนึ่งค่ะเน้นศูนย์เหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาปู่โคราชเน้นศูนย์นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้ไม่ถึงค่ะคุณผู้ชมไปถึงแค่ศูนย์สองเนาะไม่ไม่มีศูนย์สี่ค่ะก็เลยเข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม งวดนี้นะคะปู่ให้วิ่งศูนย์และหนึ่งเอ้า ให้วิ่งศูนย์และหนึ่งค่ะ สายชาร์จค่ะคุณผู้ชม ศูนย์และหนึ่งบนล่างนะคะแล้วก็จับคู่ค่ะมีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง แปดสองค่ะเพิ่นเน้นศูนย์ค่ะคุณผู้ชมก็คือ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์ค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม อันนี้คลิปนี้มีสี่อาจารย์สี่เซียนสี่ท่านค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ของจินตนาค่ะ ของแอดจินค่ะคุณผู้ชมวิ่งห้าและเจ็ดนะคะ วันนี้วิ่งห้าและเจ็ดบนล่างค่ะ จับคู่มีห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้านะคะมีห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดเก้าค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของงวดที่ผ่านมาหลุดสนิทค่ะ หลุดเลยค่ะคุณผู้ชมทั้งตัววิ่งตัวจับคู่นะคะไม่เข้านะคะเอางวดนี้ก็ขอให้เข้าเด้อค่ะอย่าขายหน้ากันถอเนาะอุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดอยู่แนวทางค่ะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมที่ติดตามนะคะจะได้เบิ่งแบบม่วนนะคะขั้นแนวทางเขามันม่วนม่วนไหมค่ะคุณผู้ชมมีความสุขนะคะเนี่ยเห็นบ่ค่ะคุณผู้ชม อ่าเด่นเดินดีเข้าค่ะคุณผู้ชมแต่พอมาจับคู่จินตนาไม่ได้ดูเด่นเดินดีเลยอันเอามันคนละสูตรกันเนาะค่ะก็เลย ก็เลยไปจับสูงค่ะคุณผู้ชมมันเลยบ่เข้า ค่ะงวดนี้ค่ะเจ็ดแปดเก้าค่ะคุณผู้ชมเจ็ดแปดเก้า สิมาหรือบ่มากับบลูค่ะคุณผู้ชม ปกติจะมาแค่หนึ่งถึงสองตัวนะคะ งวดก่อนมาสามตัวเลยค่ะคุณผู้ชม งวดก่อนมาสามตัวก็คือสอง สาม สี่นะคะ มาถึงสอง สาม สี่ สอง สี่กับสามกับสาม เก้าค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมางวดวันที่สามกับเขาสองตัวค่ะศูนย์ หนึ่งเอ้ยศูนย์ สี่แล้วก็สี่ หนึ่ง หนึ่งค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ให้เจ็ด แปด เก้าค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันพุธค่ะสำหรับสูตรเดินเดินดีค่ะคุณผู้ชม ก็คือให้มีเลขติดค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเจ็ด แปด เก้าเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่มีตัวไหนที่จะไปนะคะ คุณผู้ชมจะไปเที่ยวลาวก็เจ็ด แปด เก้าไว้ค่ะคุณผู้ชมนะไปต่อของหนุ่มภูพานค่ะ หนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาหลุดครั้งแรกในปีค่ะคุณผู้ชม หลุดครั้งเอ้ยหลุดสองเทือค่ะคุณผู้ชมปีนี้เดือนมกราหลุดไปครั้งหนึ่งนะคะ เดือนกุมภานี้นะคะ คุณผู้ชม เอ้ากุมภาสนอกว่าผิดค่ะขออภัยค่ะคุณผู้ชม กุมภาหลุดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดือนเดือนมีนาค่ะ คุณผู้ชมเดือนนี้มีนาเนาะก็หลุดไปครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมอ่าผลออกศูนย์ สี่แล้วก็สี่ หนึ่ง หนึ่งอันนี้ไม่มีสี่เลยค่ะ แต่ว่าหนึ่งพันมาอยู่พี่นะคะ คุณผู้ชมจับใส่กับหนึ่งได้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะสอง สาม แปด เจ็ดจับคู่หก สาม ห้า สามเอ้ยหก สาม ห้า แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ดค่ะ คุณผู้ชมสี่คู่ค่ะ ไปกับบนล่างค่ะหก สาม ห้า แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ดนะคะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาค่ะของหนุ่มภูพานจินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะหนุ่มภูพานนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ เอามาให้อยู่จันทร์พุธศุกร์ค่ะ คุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel นะคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอให้โชคดีเด้อคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะเจ็ดกับแปดชนกันอยู่นะคะ คุณผู้ชมมีเจ็ดกับแปดชนกันค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนายังไงก็ต้องให้ติดให้มีค่ะ คุณผู้ชมจะประกอบกบคู่ตัวไหนก็ขอให้มีเจ็ดมีแปดมีเก้านะคะเอาขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชม ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ